สวัสดีมื้อเจ้า มื้อนี้ข้อยมีเมนูสุกี้แห้งมาฝากจ้า ตีไข่ผสมกับน้ำสุกี้ไปเลยนะจ้า เติมซีอิ๊ว เอ่อ ซอสหอยน้ำตาลลงไปอีกนิดหน่อย อย่างละนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเค็มนะจ้า ไม่ต้องใส่เยอะ จากนั้นเราก็เริ่มผัดหมูกันเลยค่ะ หมูที่ใช้เป็นสันคอหมูนะคะ ที่มีมันอร่อยค่ะ หมูติดมันนะคะ ชอบค่ะ ผัดหมูให้สุกไปเลยนะคะ ผัดหมูให้สุกเสร็จแล้ว เราก็เตรียมผักมาลงไปเลยค่ะ ผัดผักให้สลดและหดหูกันไปเลยค่ะ พอเริ่มผักเริ่มสลดหดหูแล้ว ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะเติมน้ำซอสที่เราเตรียมไว้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ ค้างไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคนนะคะ ขั้นตอนนี้ ไม่งั้นมันจะแตกกระจายไปหมดเลยค่ะ คุณต้องปล่อยให้ไข่เป็นก้อนก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคนเลนะ ทิ้งไว้ก่อนจ้ะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มคนเลยค่ะ ถ้าไข่เซ็ตตัวแล้วนะคะ คนไปเลยค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไป คนวุ้นเส้นให้สุก ถ้ายังไม่แซ่บพอนะคะ ชิมดูแล้วถ้ายังไม่แซ่บพอก็เติมน้ำจิ้มสุกี้ราดลงไปอีกค่ะ อันนี้จะเป็นสุกี้แห้งนะคะ ไม่มีน้ำ ขนาดว่าไม่มีน้ำยังแอบมีน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำมันออกมาจากผักนะคะ นิดหน่อยค่ะ พอได้มีน้ำสดกรุบกริบนะคะ แค่นี้ค่ะเรียบร้อยแล้ว กินได้จ้ะ ไม่ยุ่งไม่ยากทำง่ายนิดเดียวเอง